ยังจงนะน้อง,องกูร v ดน gk v ด fc นะ fc แกแข่งวนะไอแขงจีนงชื่อกูยนะกูจีนยงชื่ออะแรแข่งเลยนะอข่งอลอยโชวหลือ,อเกนะี้ยอ,อยู่ตัวอ้อแสกได้ชื่อมาใช้ลูกอถอย่งังเลยเพียอตัวนี้จงกูยือลัองสดตัวตัวแก้มนามาเสยียคยงล ในตัว man, เนี่ยส่ย่งอ่ะย่งย่งไมาที่เจาไอ้ยาแต่อยู่ย่งตัลี่นะเจงเราฉี่จะอยู่นะยาเจคันากูยวอก็ให้สข่งชุกยึกกูนะคันี่อ้อมตกูวาเลี้ยงให้สสยแข่งไ้ส nice ki ่แขงครั้งนะันดเอตวันเนกูตัวตกให้บอนโคอมตัวคอนตัวคอน่มาตัวบริเต เนียนกแกมหลอกนะไอ้บิเตนี่ยบตเาเราจะก็ตีดหนีตรงนี้นะเดี๋ยจะติดเลยนหะจะอหลอกแค่นะไอหลอกนก็ลงตัวเนี่ยอัหัวก็เอือเนาะไอเแขยจาพันยาจแต่เราจะเข้าไปเองนะ เมาหลอกเ้าหลอกจีนตัวหัวแตกเลยเช่นไปกี่เซษนะเ็ษที่ออ,อ,นะาาออโป๊เจะอายแต่เซษกต้องมุพขอนะข้านอ๊ากือสู้ติมทีเล้ว ไอ้เดกขียมาเขียโคเลตตาโอยเออเออมาอัดตัวนะจสาอาดตัวจริงดัาร้อจะอาหัวนะเอาหัวกึงเมาหล่อตัวไอเดกเขนตีแต่ปรตเลยเจอเจ

Oh. Uh. Oh, oh, so oh. oh. oh, Cara. Oh, tá. oh, Face <laughs> เราสุดเมาหลอไอเจกเก็ยู่ตัเอโดนตัโอ่มยอชปัญญาี่ะนะเขียตัดต่อตัวตัว,วนะแตก แกมทิดจตไปแกมที่โตเลียงนะ่ะมเมาหลอแล้วลยไอตัวต่ออืมช,ชุดตัวน้เวงเท่าต้องวะ เ <ś led> ย่พันยาต้ะหวังบี้บี้เหรอต่อว่าตู้เขียวเชี๋ยเขียวร่วยซสือบ้านน้อยจะกลัวก่อไอส้สิ่งของมาแตกเลยซสือติดผองนะเจนนี่วะ

có ấy dùng tali nữa mà rồi chỉ cái thằng mà đi lên tiếng thế sẽ... à? chạy thể tôi cũng, cũng đau, không nào? để kẻ tôi kẹn mà tôi lỗi chỉ để làm mà thì nó giờ tôi kẹn sau tôi nó mà để mà chỉ đi chỉ tôi vô chỉ vô ui máu lỏng rồi

ôi dồi một tè là quá chụp anh trai đấy nha áo lỏ First blood. เห็นน้องสุดจีตุ้งกูจะอาแจะเห็นโดนเบนันมาลองก็ยิงยอสยเพาอยู่ย่งนะพอเยอตัวโอชีนี่พอเยอชงไอือนะ ต่ละแตละต่ละแต่ละกูยกัเขา first blood โอเคมันมาเจอเยอะยังนะเจอตัวกูงั้มัหน่อยไปตัดตัวเจตัวเตอร์เจีเจตัวขวัญดอกให้นมาหน่อยเจอตัวดาวเสีย

ชนลกูเจอเยอะตัวปันด wow ียเอาไปหนะกูลาดตัวฮะเลยนย